โย เออ โอเค ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เอ่อซิลเพนนะครับผม นั่นแหละ นั่นแหละ วันนี้เราจะมาสอนหาชิ้นส่วนนะทุกคนว่าอยู่ตรงไหน เผื่อใครไม่รู้นะ อันนี้ไอดีรองผมนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมแต่งตัวอย่างนี้ไออันนี้ไอดีรอง ไม่ได้แต่งตัวอะไร ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแต่ง อ่า อ้าว อ่า ที่แรกนะ ที่แรกใกล้ๆเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปมาเลยนะ <coughs> อยู่ใกล้ๆนี่เอง อยู่ตรงนี้ ดูในแผนที่ก็ได้นะ มันก็มีไอ้นี่บอกอยู่ นี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงไหนเนี่ย แป๊บหนึ่ง อ๋อ โอเค โอเค อยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวว่าไปเลยก็ได้ อ่ะ ว่าไปว่าไป อุ้ย เริ่มอัดแล้วดับ เอ้ย ไม่ใช่ดับดิ แหลกเลย อันนี้เจอแล้วนะทุกคน อยู่ตรงนี้ ลงมาได้เลยนะ เป็นเบาะกับพวงมาลัย แจ๊ะ อ่า เรียบร้อย ผมจะไม่พยายามปิดไมค์เหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วไม่ได้ยินอะไรเลย <laughs> ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ สนามฮาโลวีน โอเค เพื่อไม่คลิปนานไป ว้าไปเลย อ่า นี่เจอละ เจอละ อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ อยู่บริเวณสนามฮาโลวีนเก่านะ เนี่ยตรงนั้นนะ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ทำไมเกมมันแหลกๆวะ ไม่รู้ ขอเล็กไป เป็นไฟหน้านะ อุ้ย แหลก <laughs> น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวนะเนี่ย เสียงหลุดมากเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค นี่ว่าไปเลยก็ได้นะครับทุกคน มันอยู่ใกล้ๆเอง ไหนวะ แป๊บนึง รอเกมแป๊บนึง โอเค นี่ เดินมาก็เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ อยู่ตรงนี้ อุ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> เกมแหลกนึกว่าจะหลุดแล้ว อัน อันนี้ไม่ใช่ส่วนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ที่สี่มั้ง ใช่ไหม ใช่ ชิ้นส่วนที่สี่ ต่อไป อ๋อ โอเค ผมรู้แล้ว ตอนแรกมันนึกไม่ออกนะคุณ โอเค ขับไปเลยนะทุกคน อยู่ใกล้ๆเอง นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เกมอะไรดี มัน มันเสียว เสียวจะแอปจะหลุดเนี่ย โอเค วาร์ปมาแล้วทุกคน ก็เป็นล้อ ล้ออะไรวะ เป็นล้อหน้ามั้ง ใช่ไหม ใช่ เป็นล้อหน้า เออ ลืมดูแผนที่ด้วยนึง อยู่ตรง ตรงไหนอะ อ่า โอเค อยู่ตรงแถวทะเลทรายไม่ขับตรงไปเลย ขับตรงขึ้นไป นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นเลย อ่า นี่เจอละ เป็นฝากระโปรงหน้านะ อืมฮึ โอเค ต่อไป อ่า โอเค มันต้องพยายามนึกแป๊บหนึ่งอ่ะ เพราะว่า มันก็แทบจะลืมแล้วเหมือนกัน มีหลายรหัสไม่เป็นไรหรอก ถ้าแอปนี้หลุดก็ไปทำภารกิจอีกรหัสหนึ่ง แล้วก็มาถ่ายใหม่ แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลย สร้าง ไอ ดี ไว้เยอะเลย มา อันต่อไปอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ไปสนามแรลลี่ อุ้ย <laughs> แหลก เวลาแหลกนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ แป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้เกือบกดผิด โอเค อยู่ตรงนี้นะ นี่ อยู่ตรงนี้เลย ปั๊มน้ำมัน ตรงไม่ใช่ตรงเนี้ย อุ้ย อืม โอเค ต่อไปเป็นชิ้นส่วนที่เท่าไหร่ ที่เก้านะ ก็อยู่ตรง สนามแรลลี่เหมือนเดิม <laughs> สนามแรลลี่เหมือนเดิมนะทุกคน ก็อยู่ตรงไหน แป๊บหนึ่งนะ หาก่อนมันลืมแล้ว ไอไอรหัสรองมีแค่นี้แหละ สี่คัน มีแค่นี้จริงๆ แจ๊ะ อ่า นี่ นี่ไฟท้ายนะ ไฟท้าย โป้ yeah ปึ๊บ ต่อไป อ่า โอเค โอเค เดี๋ยว เจอกัน เฮ้ย หันหน้ามาดิ เจออะไรอีกส่วนหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะ ตรง ตรงสนามแดกอะเนี่ย คือทุกคนขับมาตรงนี้ก็ขึ้นมาได้เลย เก็บไปแล้วหลังนะ ชิ้นส่วนที่เท่าไหร่เนี่ย ชิ้นส่วนที่เก้า เฮ้ย ไม่ใช่ สิบ เออ คนดูน้อยเนี่ยแบบ น่าเสียใจนะ <laughs> คือ คือ คือมันจะหนึ่งกิกแล้วอะคลิปอะ ไฟล์มันจะกิกหนึ่งแล้ว โอเค ไป ไป ไปที่หอคอยนะ โอ้โห หนึ่งกิกแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เคลียร์พื้นที่ไปเยอะอยู่ โอเค แปะแจ๊ะ เออ แจ็ค แจ็คปะโพ เกี่ยวอะไรเนาะ อยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวไปเจอตอนหาชิ้นส่วนเลย ไป เอ้ย ตอนหาชิ้นส่วนเจอสิ เออ ไป โอเค เจอแล้ว อยู่ตรง มิวเซียม โอเค ถ้าถ้าไม่ใช่คงแบบ โอ้โห เฮ้ย
แม่เมารถ
โอเค โอเค ไปเราไปหาชิ้นส่วนสุดท้ายกันดีกว่าทุกคน ไป โอ้ย โอเค ทุกคนเจอชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายแล้ว เย้ ชิ้นส่วนที่สิบสามนะทุกคน เปล นี่ได้แล้วทุกคน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือหรือดูคลิปนี้ก็อย่าลืม เอ่อกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ แค่นั้นแหละ ไปละ บาย